สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องมิวมิวรถมือสองนะคะ วันนี้แม่ค้าก็มีรถสวยราคาหลักหมื่นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมได้ตัดสินใจเลือกซื้อกันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ ปี 2011 นะคะ เครื่อง 3ZZ 1600cc นะคะ นี่นะคะแม่ค้าเปิดเพียงราคา 79,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้นะคะ เครื่องดีนะคะ ไม่มีไอไม่มีดันนะคะ ไม่ควันไม่เขกนะคะ ขับไกลได้ทั่วประเทศนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดาเข้าครบทุกเกียร์นะคะ ช่วงล่างแน่นนะคะ ช่วงล่างเลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ นี่นะคะ บอดี้สวยนะคะ ทรงสวยนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ นี่นะคะ น้องเป็นอดีตเขียวเหลืองนะคะ ทุกคนถึงขายราคา 79,000 บาทได้นะคะ อดีตเขียวเหลืองแท็กซี่ส่วนบุคคลนะคะ ตอนนี้ยกเลิกแท็กซี่แล้วนะคะ เป็นรถบ้าน 100% แล้วนะคะ ต่อพรบภาษีโอนย้ายได้ปกตินะคะ นี่นะคะ ทรงสวยๆนะคะ รถไม่มีชนหนักนะคะ แต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ นี่นะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีฝากระโปรงหน้านะคะ สีด้านนะคะ นี่นะคะ ต้องเก็บสีนะคะ ฝากระโปรงหน้าต้องเก็บสีนะคะ สีสันประมาณ 70% นะคะ รอบคันก็จะมีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ แต่โดยรวมโอเคเลยนะคะ ถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะ ก็สามารถซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ นี่นะคะ แอร์เย็นนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ นี่นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ซื้อไปใช้ได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ทรงสวยนะคะ นี่นะคะ รถไม่มีชนหนักนะคะ สนใจก็สามารถเข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ ที่อู่พิมลวัดไร่นะคะ อู่พิมลวัดไร่อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ อยู่ใกล้วัดหลวงปู่ทิมนะคะ มาไม่ถูกก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่ 062-3839028 นะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่องแห้งๆนะคะ เครื่องไม่มีไอไม่มีดันนะคะ ภายในสวยนะคะ เบาะหน้าหลังไม่ขาดนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ นี่นะคะ ข้างหลังนะคะ ตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ โอนได้ 100% นะคะ พรบภาษีต่อให้ยาวถึงปีหน้าเลยนะคะ นี่นะคะ ภายในนะคะ ภายในสวยนะคะ นี่นะคะ สนใจก็ลองเข้ามาดูมาชมมาทดลองขับดูก่อนได้นะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ นี่นะคะ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถโทรมาเลยนะคะ โทรมาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะ นี่นะคะ อยากสอบถามตรงไหนก็โทรมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ แม่ค้าก็ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ นี่นะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แม่ค้าจะสรรหารถสวยๆถูกๆมาให้ทุกคนได้ดูได้ชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ สวัสดีค่ะ